สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมรออาจารย์นอตตี้มาครับ นี่ครับ รออาจารย์นอตตี้มานะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในตำหนักก่อน วันนี้วันที่เก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะมีรถแห่ด้วย มีแห่กองยาวนะครับ ไม่ใช่รถแห่ เป็นแห่กองยาวนะครับ เสียงกองยาวดังแล้วนะครับท่านผู้ชม อาจารย์นอตตี้ตื่นคนนะครับ มาผิดทาง มาผิดทางนะครับ อาจารย์นอตตี้มาผิดทาง มาผิดทางนะครับ
แต่เราก็คิดว่าเฮใบไม้ร่วง
<laughs> พี่อ๋อพี่อ๋อคิดว่าเฮใบไม้นี้ใช่ไหม
อ่านะครับใครใส่เสื้อสีแดงก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับเด้อ
โอ้ สีแดงเพียบเห็นไหม คนเยอะมากท่านผู้ชม เต็มนะครับ ยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ต นี่ครับ ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณมากนะครับคุณรัตนาครับ นี่ครับ เย้ ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตครับ นี่ครับ อ่า
ตำหนักแตกครับวันนี้
ตำหนักแตก
ที่มาเกาะต้นไม้ดูเลยครับ
<laughs>
ต้นไม้ดูนะครับ
นี่ดู ดูนะครับนั่น นี่ด้านหลังนี่ก็ <laughs> เยอะมากครับผู้ชม โอ้โหปรากฏการณ์
ในเมืองไทยอาจารย์ฝากแชร์ด้วยครับยุทธเพียงอาจารย์แชร์กันนะครับ
ครับ ให้ดูภาพมุมกว้างเลยครับ
นะครับเด้อสวัสดีครับ มื้อนี้หลายกว่างวดก้อนอีก
แมน หลายครับ
โลโลเอาหนึ่ง โลโล เป็นยังไงพากันถืออยู่เนาะเก่าหนึ่งเฮา งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ดาผมมาสั่นคน พร้อมวันนี้กลับมาเงียบกริบไปนะ นะครับเลขคือยังว่าแหละเลขมีเขามีหลุดนะครับเนาะก่อนหน้าที่เขาจะศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เขาก็เข้ามาแปดงวด ซึ่งงวดที่เก้ามันดังเกินไปมันก็เลยหลุด พอมันหลุดแล้วคืออย่างผมบอกว่าปูสีคัดค้นอยู่เด้อผู้ใดเศร้าต่ำ เดี๋ยวเถอะเบิ้งเลขที่ออกให้เบิ้งปรากฏว่างวดเมื่อกี้ออกเก้าหนึ่งซึ่งผมก็บอกทุกคลิปเลยว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ผมเลยมากหลายกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนี่นะครับเนาะ ส่วนตัวอาจารย์ก็ได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบนะครับ ตรงอื่นไม่ต้องว่าถึงหลายอยู่แล้วนะครับ หลายอยู่แล้วแล้วก็เด้งบนเด้งล่างอีกงวดนี้มันก็กลับมาดังอีกครั้ง ส่วนเลขทูบนั่นเขาได้ปล่อยไปแล้วงวดก้อนนี่มันง่ายเพราะว่าหยัง เลขทูบมันก็ได้สิบเก้าเลขทูบเขาก็ได้สิบเก้ามันเลยซื้อง่ายมันตรงกันเขาก็เลยต้องอัด แล้ววันที่หนึ่งงวดนี้อ่านท้องเลขทูบเด้อ นะครับอาจารย์ก็จุดได้โตเก้า ซึ่ง มันแปลกเนี่ยเป็นอย่างที่ได้โตเก้าก็เลยว่าเออถ้าเจ็ดเก้าผมไม่กล้าให้โตเก้านะสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเนาะกับมีเจ็ดเก้า เจ็ดหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งอ่า เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดซึ่งเก้าเจ็ดเพิ่งออกไปแต่อาจารย์ให้อีก มันไม่มีอย่างแน่นอนครับมันออกได้เหมือนวันที่นี่ไปจุดเลขทูป ก็ได้ได้โอ้เกือบเอา ก็ได้ได้โตเมื่อกี้ก็ได้โตเก้างวดก้อนนี่จุด ซึ่งความหมายน่าจะเป็นโตเก้าครับแต่ว่าถามว่างวดนี้มักตัวใด ในอันชุดเจ็ดนั่นก็จะมักเจ็ดหนึ่งหลายที่สุดนะครับอ่าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าที่ไปเฮ็ดมา ส่วนสามตัวตัวที่มากที่สุดก็เป็นเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดตำแหน่งนี่ นะครับที่มากที่สุด ส่วนเลขทูบนี่มักคู่สุดท้าย นี่ตัวเนี้ย มักตัวเนี้ยที่สุดเลยหวังว่าจะกลับหัวได้ปูหามกลับเด้อบ่เอาบ่อยากกลับนะครับ อ่าก็มักตัวนี้ที่สุดได้หลายบ่ละแม่ แต่ละคน ได้อยู่ งวดศูนย์ก็เหมือนหลายแล้วนั่น งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แม่แล้วก็มาเด้ แล้วก็สิอัดเหมือน คุ้มคือกันล่ะเนาะแต่ก็คือว่าล่ะครับ ปูคัดคนเพราะงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าซุ้มธิดาผมมันมาซื้อน้ำแล้ว เดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เห็นเองปูเราก็เฮ็ดให้เห็นเองนะครับก็คือว่าเลขนี้เขามีหลุดครับทักเขาก็ให้เล่นเบาๆพอเวลามันดังครับนี่มันก็มีคนตั้งล่มเขาได้นะครับเนาะแล้วก็ อ่าซุ่มบ่เสือมันกลับมาซื้อน้ำอีกเลยได้งวดนี่อ่า มันสารภาพผิดบ่ท่านนะ อาจารย์นอตตี้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ตื่นเศร้าขึ้นนี่เห็นก็เจ้าโพนเปลี่ยนเลยศูนย์พ่อมึงบอกเขานะ อาจารย์นอตตี้หุ้นกี่พนักงวดนั่นไหม นะครับมันก็ถือได้ธรรมดาแต่ว่ากะค่าสถิตินะครับสิบเอ็ดงวดถ้ารวมเลขลุ่งเลขวิ่งเลขรูดเราเข้าไปทั้งสิบงวดหลุดแค่งวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาเท่านั้นนะครับแต่เราจะไม่นับสิบเอ็ดเรานับงวดนี้เป็นงวดที่สามพอเอางวดก้อนเนี่ยพ้นตาหอดดาวของข้างงวดนี้พ้นตาหอดดาวหูโตหุ่นไปไกลกว่าเก่า อ่ะกระนั่งอยู่นี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับเด้อ เมื่อวานครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ ได้สโลแกนเรื่อยๆเด้อ กะไปที่นี่การแห่นะครับผมจะขอความเห็นใจ ลูกศิษย์นี่ถ่าอยู่มองล้านล้านล้านมันก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเวลาแห่ให้ยางไปเลี้ยนผุ่นเนื้อหามไก่เครื่องถนนมาเด้องวดก้อนนั่นมันปิดการจราจรเขาเขาด่าพอผมแหมนะครับแม่ผมผมกับศูนย์นึกกันแหละว่าเขาขวางถนนไว้แต่ว่าหน้าอำเภอนี่ไม่ต้องไปน้ำผมผมจะไปกับทีมงานยูทูบเบอร์ไปแห่มาเพราะว่าถ้าเขาไปน้ำกันเมดบัดมาหลังหาหมองจอดรถไ่ได้วุ่นวันกลายเป็นวุ่นวายนะครับเขาก็ถ่ายอยู่ร้านมันก็ได้พอมาแล้วผมก็สิเอาคณะกองเงาลงหันเขาก็ยางแห่มามาฮอดร้านจอดร้านจอดรถเฮามองนี่นะครับเนาะเขาเคลียร์ร้านออกหรอบ่ ไม่เขาเคลียร์ร้านได้บ่ บ่ งานรถบ่ไหลครับ รถบ่ไหลเนาะครับครับแย่งคือนี่เขาก็แง่แง่กันเนี่ยแหละเพราะว่าการเฮาสิมัดป้อนไหนนี่มันป้อนบ่ได้หรอกมันเหยียบกันตายครับ
อืม
แล้วถามว่างวดนี่คนหลายบ่หลายกว่าข้างคอน ข้างคอนบ่หลายปานนี้แต่งวดนี้ผมก็ลบคำข้อละหาได้เพราะว่าก้อนหน้านั้นผมถือด่าคือยังหมานี่ ครับแต่ว่าพองวดนี้มาปุ๊บน่ะซุ่มดาวกล้าด่าผมเลยนะครับ แล้วก็ งวดหน้านี่มันจะอ่าเดือนนี้มันจะมีเลขอยู่สามเทือเนาะอาจารย์ก็พยายามหาค่าน้ำมันให้ใส่ปีใหม่นะครับเด้อจะได้ไปฉลองกับครอบครัว โอ้ยเมียเด้
อืม
ไปนั่งรถดูแต่เนาะบัด ไหนนะครับเด้อผู้สาวบ่เนี่ย สาวผู้หายครับ มาไหนเว้าเว้า โอ้เว้าเว้าได้บักเกอร์เนี่ย โอ้ฝากขอบคุณลงท่านในติ่มไผ่ทองนะครับเนาะเพิ่น โอ้ลงท้ายอยู่ข้างหน้านะครับเด้อเหมือนเราบอก โอ้ครับอนุโมทนาบุญนะครับเด้อ อันมาขั้นเหมือนจะไปแย่งกันเอาเด้อพี่น้อง
อืม
นะครับเนาะถือไปก่อน
มีโรงทานไอครีม อาจารย์นอตตี้คนดังใช่แล้วครับดังมากครับ อืม
ข่อยมาเบิ่งนางเบิ่งดากเจ้า
อืม
ตูดแล้วโหลด เบิ่งอาจารย์ฮอตตี้ข่อยมาเบิ่งดากเจ้า
อืม
ไปขึ้นมาไกลแต่มาเบิ่งดากเจ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศอีกครั้งครับครับ ดวงเดี๋ยวต้องรอพร้อมกันทุกคนเยอะวันนี้น่าจะเปิดไม่ไหวครับนะครับเด้ออาจารย์บอลเล่าเหมาเห็ดลงท่านผู้ใดอยากน้ำอยากเอาไปกินที่นะครับเด้ออ่ะตบมืออาจารย์บอลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะติดไปไส เอาอนุโมทนาบุญน้ำนะครับพ่อเด้อ อ่าโอ้ขอบคุณครับ พี่ว่าข้างหน้าแล้วนี่นะครับ โอ้ครับ ได้เยอะไหมเนี่ย ไปได้ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาวเยอรมัน
ได้เยอะไหมครับเนี่ย มันมาจากเมืองนอกเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนะครับเด้ออาจารย์ยังมีแปดเก้ามือเนี่ย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อ
เดี๋ยวร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับเด้อสองพันห้านะครับเด้อบ้านลุงดำนะครับ อันนั้นอะไรครับซื้อลอตเตอรี่ให้อาจารย์บอก บอกของเบิร์นแห่งเป้าไง
ถ้าได้มาก็มอบให้อาจารย์เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ครับได้ครับมาเป็นพยาบาลบาทนี้
สอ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 
อาจารย์นักตีลงอย่าลืมเลือกเด้อ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
พักชาติหน้าพัฒนา เบอร์เจ็ดหนึ่งเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดหนึ่ง
กำนันน็อตนะเนี่ย อ๋อแม่เรามาจากฟังเล่าฟังเล่าก็มาแล้วพี่น้องบ้าน
ฝั่งลาวก็มี
มื้อนี้อาจจะเป็น อาจารย์อาจจะดูแลบ่ดูถึงนะครับเด้อ
อาจารย์อาจารย์ฝากแม่จ้า
อาจารย์ได้ยินหันไปไหน